อ่าวันนี้เราอยู่นครนายกนะครับ มื้อเที่ยงเรามาแวะกิน โรงแหนมเนืองครับ มีรถจอดอยู่เยอะเลย อันนี้ตรงไปก็เป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกสาริกา กินแหนมเนืองก่อนนะครับ อืมอันนี้บรรยากาศ ร่มรื่นดี ของเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดเล็ก ชุดเล็ก กินสองคน อืม
หมายถึงว่าไอ้นี่มัน
ชุดเล็กชุดเล็ก มีลาบมาเพิ่มนะครับอืม อ่า มาเพิ่ม อ่าครับ มีมาเพิ่ม
อันนี้บันหอย
เรียกอะไรนะ
บันหอย
อืม
บันหอย
เรียกไม่ถูก อาหารเวียดนามไหม
อืมบันหอย
อืม
ตำแตงลาบหมู
โอเคครับ